มือใหม่ขึ้นเครื่องค่ะสำหรับFC ทุกท่านที่ถามทรายว่าเท่าไหร่สำหรับกรุงเทพ บุรีรัมย์หรือว่าบุรีรัมย์ดอนเมืองนะคะที่ทรายจองไว้นะคะไปกลับก็ประมาณเกือบ 3,000 บาทนะคะสิ่งที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมบัตรประชาชนด้วยค่ะเพราะว่าเขาจะต้องสแกนกระเป๋าของเราแล้วก็ตัวเราด้วยห้ามมีของเหลวนะคะเราสามารถพกเครื่องสำอางอย่างเช่นสเปรย์ได้ไม่เกิน100 มิลลิกรัมนะคะน้ำมันมะพร้าวก็เช่นกันนะคะทรายชอบน้ำมันมะพร้าวก็ไม่เกิน100 มิลลิกรัมนะคะกระเป๋า2ใบนะคะกระเป๋าใบแรกก็จะเป็นกระเป๋า ที่เราพกติดตัวนะคะและกระเป๋าใบที่2ก็จะเป็นกระเป๋าลากไม่เกิน7กิโลนะคะจำไว้นะคะเพราะว่าทรายเองไม่ค่อยได้ไป ต่างประเทศนะไม่เคยได้ไปค่ะส่วนใหญ่ก็จะนั่งเครื่องไปที่ดอนเมืองนะคะก่อนที่เราจะไปก็ต้องไปเช็คอินที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะก็มีบัตรประชาชนแล้ว ทรายก็จะจองตั๋วไว้นะคะเราก็สามารถดูจากโทรศัพท์ของเราที่เราจองไว้ถ้าเราจองไว้นานๆเราก็จะได้ราคาไม่แพงค่ะของทรายก็ไปกลับจองไว้เกือบเดือนก็ 3,000 บาทนะคะต่ำกว่านั้นค่ะไม่เกินนี้สำหรับคนที่ซื้อเลยก็เกือบ 2,000 ก็มี 2,500 ก็มีนะคะแล้วแต่ช่วงเวลาไม่เหมือนกันค่ะ ที่สำคัญก็ไม่เกิน7กิโลนะคะสำหรับกระเป๋าเดินทางที่เราลากนะคะก็มีการสแกนกระเป๋าและก็สแกนตัวเราด้วยค่ะ ห้ามพกของมีดคมไปด้วยนะคะก็ไม่ได้มีอะไรค่ะก็อย่าลืมบัตรประชาชนแล้วกระเป๋าก็อย่าให้เกิน7กิโลนะคะ เราไปเช็คอินครั้งแรกหลังจากนั้นเราก็ไปตรวจกระเป๋าตรวจร่างกายเพื่อว่าเรามีอะไรที่พกติดตัวไปบ้างเสร็จแล้วเราก็ไปรอที่เกตนะคะเพื่อที่จะนั่งเครื่องนะคะ บุรีรัมย์ดอนเมืองก็จะใช้เวลาไม่เกิน35นาทีถึง45นาทีค่ะในการนั่งเครื่องไปนะคะ แป๊บเดียวค่ะสะดวกสบายค่ะมีเงินเราก็ นั่งเครื่องเพราะว่ามันเป็นระยะสั้นค่ะไม่ทำให้เราเหนื่อยนะคะ เพราะว่ามี FC ถามค่ะว่าเท่าไหร่ราคาเราไม่สามารถระบุได้อยู่ในช่วงการจองนะคะถ้าเราอยากได้ราคาที่ไม่แพงเราก็จองล่วงหน้าก็จะได้ราคาที่ไม่แพงเกินไปค่ะก็มีเกร็ดความรู้เล็กน้อยเพราะว่าทรายไม่เคยไปต่างประเทศนะคะส่วนใหญ่ก็จะไป ดอนเมืองเท่านั้นนะคะก็ชมบรรยากาศบนเครื่องบินนะคะยิ่งสูงยิ่งสวยเช่นกันนะคะสำหรับกระเป๋าที่เกิน7กิโลนะคะเราก็ต้องซื้อน้ำหนักเพิ่มนะคะที่แจ้งแบบนี้เผื่อว่า FC ไม่เข้าใจเกินนั้นถ้าเกิน7กิโลเราก็ต้องเสียค่าน้ำหนักเพิ่มค่ะไม่มีปัญหานะคะ